รอบรั้วทหารเที่ยงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาติดตามก้าวแรกของประเทศไทยในการพัฒนายุทโธปกรณ์ทางการทหารที่เราผลิตขึ้นเองนะครับโอ้โหก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยสมรรถนะเป็นอย่างไรเนี่ยติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณพงษ์ระพีประพฤติดีครับ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือการทดสอบต้นแบบยานเกราะล้อยางลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก แปดคูณแปด aapc ที่สถาบันป้องกันประเทศหรือ ดี ที ไอ และบริษัทชอทวีจำกัดมหาชน พัฒนาร่วมกันในประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยเป็นการทดสอบสภาพการใช้งานตามมาตรฐาน และการทดสอบคุณลักษณะการเคลื่อนที่ เช่นการทดสอบความเร็ว การทดสอบอัตราเร่ง และระยะเบรก การทดสอบรัศมีวงเลี้ยว รวมถึงทดสอบการวิ่งผ่านอุปสรรคและเครื่องกีดขวางต่างๆ เช่นการวิ่งผ่านน้ำลึก การไต่เส้นทางลาดชัน ในภูมิประเทศที่ยานเกราะล้อยาง สะเทินน้ำสะเทินบก aapc ปฏิบัติภารกิจจริง ที่กองพลนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
การใช้ยานเกราะล้อยางที่ที่ท่านได้เห็นเนี่ยคือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ จากเดิมเนี่ยเป็นการใช้รถ เอ วี ซึ่งเป็นรถเฉพาะการยกพลขึ้นบก แต่ว่าดีไซน์ของรถนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้หลักๆ คือใช้ทางบก แต่ว่าทางสทพก็พยายามเพิ่มขีดความสามารถเพื่อให้เหมาะกับนย ในการขึ้นจากทะเลขึ้นมานะครับ ซึ่งการทำงานของนยคือมาจากทะเลดังนั้นต้องขอขอบคุณจริง ๆ ว่ารถคันนี้น่าจะเป็นประโยชน์
สำหรับต้นแบบยานเกราะล้อยางลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก สามารถบรรทุกเจ้าหน้าที่ประจำรถได้ถึง สิบสี่ นาย ความเร็วเดินทางบนบก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วเดินทางในน้ำสูงสุด สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถติดตั้งระบบอาวุธหลัก คือปืนขนาด สิบสองจุดเจ็ด ถึง สามสิบ มิลลิเมตร มีเกราะด้านข้างและใต้ท้อง กันกระสุนตามมาตรฐานยุทโธปกรณ์ของกระทรวงกลาโหม รวมถึงได้ติดตั้งระบบกล้องตรวจจับรอบตัวรถ และระบบมอนิเตอร์แสดงผลทั้งนี้ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ กล่าวถึงโครงการวิจัยในครั้งนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาต้นแบบยานเกราะล้อยางสำหรับปฏิบัติภารกิจของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน โดยหลังจากการทดสอบสมรรถนะในครั้งนี้แล้ว จะสามารถส่งมอบให้หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ เพื่อทดสอบทางยุทธวิธีของหน่วยเป็นจำนวนหนึ่งปี ก่อนติดตั้งระบบอาวุธ และเข้าประจำกันในหน่วยต่อไป
ถือว่าเป็นนโยบายของทางรัฐบาลแล้วกันนะฮะที่เราได้ ร่วมมือกับเอกชนในการที่จะผลิตรถยานเกราะ ขนาด แปดคูณแปด นี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะเราก็มีการจัดซื้อจัดหาจากต่างประเทศค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ใช้งบประมาณค่อนข้างสูง ถ้าหากว่าเมืองไทยเนี่ยสามารถที่ผลิตเองได้นะครับเราก็จะสามารถลดการนำเข้าแล้วก็ลดการใช้เงินทางของในส่วนของภาครัฐแล้วก็เป็นการพัฒนาฝีมือของคนไทยด้วย
ถือเป็นข้อสำคัญของงานวิจัยและการพัฒนายุทโธปกรณ์ทางทหารของประเทศ โดยถ้าเปรียบเทียบขีดความสามารถในการผลิตและส่งกำลังบำรุงของ สิบ ชาติอาเซียน พบว่าประเทศไทยจัดอยู่ในระดับกลางในการพัฒนาขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์ จึงจำเป็นที่ในอนาคตประเทศไทยจะต้องเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้อยู่ในกลุ่มที่พึ่งพาตนเองได้ในระดับสูง และสามารถส่งออกยุทโธปกรณ์เพื่อลดงบประมาณของกองทัพในการจัดซื้อจากต่างประเทศด้วย ทีมข่าวทหารททบห้า รายงาน